คะพาไปชมความน่ารักของคาปิบาร่าที่สวนสัตว์เชียงใหม่กันค่ะ โดยสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ เปิดส่วนจัดแสดงใหม่ หรือบ้านคาปิบาร่า ซึ่งตกลูกใหม่อีก 5 ตัวกำลังน่ารัก พร้อมชวนนักท่องเที่ยวร่วมสนุกชิงรางวัลกับกิจกรรม Find New Baby ลูกสัตว์เกิดใหม่ 5 ชนิด ในโอกาสครบรอบ 48 ปีสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ จัดกิจกรรมครบรอบ 48 ปีสวนสัตว์เชียงใหม่ โดยเปิดสวนจัดแสดงหรือบ้านใหม่คาปิบาร่าหนูยักษ์ พร้อมทั้งนำขันโตกอาหารเป็นผลไม้นานาชนิดนำมาให้คาปิบาร่าจำนวน 14 ตัว และยังมีลูกน้อยอายุ 2 เดือนอีก 5 ตัวค่ะ ออกมาโชว์ความน่ารัก พากันมากินอาหาร แต่ก็ยังขี้อายนะคะ โดยโซนคาปิบาร่าค่ะแบ่งเป็น 2 โซน ด้านในมีที่เดินเล่น และลงเล่นน้ำสำหรับคาปิบาร่า ส่วนโซน 2 ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ชมการเดินของคาปิบาร่าค่ะ
และนอกจากนี้นะครับยังได้จัดกิจกรรม Find New Baby ครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกหาจุดของลูกสัตว์ที่เกิดใหม่ 5 ชนิดนะครับทั้งแพะแคะคาบิบาร่าคาง 5 สี ข้าง 5 สีนะครับเพนกวินและจิงโจ้แดง โดยการเอาโทรศัพท์มือถือครับสแกนหน้าส่วนจัดแสดงให้ครบทั้ง 5 จุดครับที่สัตว์มีลูกเกิดใหม่ 5 ชนิด และนำไปแลกของที่ระลึกนะครับที่บริเวณเคาน์เตอร์ทางออก รางวัลมีจำนวนจำกัดนะครับวันละ 48 ชิ้น ในโอกาสครบรอบ 48 ปีสวนสัตว์เชียงใหม่ เริ่มกิจกรรมครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ซึ่งเป็นวันครบรอบ 48 ปีสวนสัตว์เชียงใหม่ ซึ่งแต่ละวันนะครับยังคงมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมความน่ารักของสัตว์กันอย่างคึกคักครับ ซึ่งสวนสัตว์เชียงใหม่ยังมีสัตว์มากกว่า 400 ชนิด มากกว่า 7,000 ตัวให้ศึกษาและชมความน่ารักได้ทุกวันครับ